จับเลยจับเลยครับ น้องมาหา น้องมาหาถึงห้อง จับเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นไหม นั่นลูบหัวได้เลยลูบหัวได้เลย นี่ลูบไปนี่นี่ลูบไปนี่นี่ นี่รูปรูปนี้อ่ารูปทางนี้ เออรูปอ่ารูปบนพ่อเนี่ยอ่าเห็นไหมเออรูปรูป เห็นไหมน้องมาหาถึงในห้องเลย <laughs> ขึ้นมาชั้นสี่เลยนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ตามกลิ่นอาเฮงมา
เอาพ่ออะไรอีกคนนึงบอกมาน่ะ
ยังไม่มาเลย
อันนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะดิ ชื่ออะไรอะครับ
วุบมั้ง
ฮะ
วุบ
มืออ่ารูปหัวน้องแบบนี้นี่นี่น้องเนี่ย น้องชอบนะรูปแบบนี้อ่ะ
ทำไมน้องไม่ไปลงทำไมน้องไม่ลงไปล่ะ
<laughs> น้องมาหาเพื่อน มาหาพี่เฮง เห็นไหม <laughs> ว้ายเฮ้ยชอบชอบ ชอบอ่ะลุกขึ้นเร็ว
พ่อลองจับ
เดี๋ยวน้องเขาก็อย่างนี้แหละ